โอ้ยโคตรมา คนเลย อ๋อก็เจอ ไม่ไร อ๋อ อะไรนะ อะไรครับ อืมอืมอืม ก็บอกว่าเลยอ่ะ อ๋อ ให้ไปจัดงาน จัด จัดงานวันพรรษาเข้าพรรษาลูกอ๋อเดี๋ยววันที่ก่อนแป๊บ อ๋อนี่ไงเข้าพรรษาเป็นการเข้าพรรษานี่ใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือเข้าพรรษาอ๋อเป็นการเข้าพรรษา นี่โอเคเข้าพรรษา ปิ๊บเอ้ยไม่ใช่นี่ปิ๊บโอเค เข้าวันเข้าพรรษา เออเออเออ โอ้ my god ไม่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  โอ้ยก็ว่า โอเคไม่เป็นไรคนเข้าพรรษานะ อืม อืม โชคดี ไว้เจอกันใหม่สุขดีเอ้ยไม่ใช่ ไอ้ความสุขตลอดปี ก็ไปละว้า ว้า เนี่ย เอาละ กันด้านนี้ค่ะไปไกลที่วัดดีกว่า กว่าวัดใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ โอเคไปละ เฮ้ยเว้ย มันมันอะไรมันกันเนี่ยว้า ว้าไปละอืมอืมอืม เว้ย แล้วก็ถึงนี่แล้ว โอ้คือโอ้โหมันสามารถภาษาแต่หนึ่งมันครับ อุ้ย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 เดี๋ยวมัน ผมเดี๋ยวจะ เออจะมากันแบบไทยดิจ้ะ นำหน้ากันเลย นำหน้า อาจารย์นำหลัง โอเค โอเค ไปก็เกิด ว้าวนี่มันแบบดูถ่ายรูปมันมีใหญ่เท่านั้นหรอกนะ อาตมา โอเคว่าเข้าพรรษา ว่าประตูใหญ่จังเลยเนี่ยโอ้ยประตูให้ใจ ปั๊บโอ้ยใส่ปั๊บโอ้โหรถใหญ่มากเลยอะก็ลืมนะเออใช่ใช่ใช่ไรก็ว่าอีก ก็ยังเป็นภาษา ก็อื่นนั่นเนี่ย คนอื่นยังไม่มานะ ฉันเหรอได้ก่อนนะ อ๋อจะจะ ก็จะได้คนเดียว แล้วกันพอแล้ว ภาษาแค่นี้เนี่ยนะ อยากมันใหญ่จังทำไมมันเล็กเนี่ย อ๋อไม่น่าเนี่ย จังหวัดอะไรเนี่ยจังหวัดมันเล็กจังเลย ไม่เป็นไรนั่งซีก็ได้ จะนั่งหา นั่งเพื่ออะไรเนี่ย เอ้ยไงว่าจะรูปอ่ะโอ้ ได้ แต่อย่าละแต่ละมันนั่นละกันนะได้ดิ อ่ะ โอ้ฉันเนี่ยไหน ก็ ลองแค่ดิ นี่ ต้องเราไม่เคยเห็นบางนี้มาก่อนนะ จะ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  จะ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 ขอให้ ขอให้สกาบ้านนั้นรู้จักจะจะจะครับอืม จะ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  โอ้